สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะเมลอนอยู่แถวตลาดปัฐวิกรณ์นะคะเขาบอกว่าในซอยนี้มีร้านกาแฟน่ารักมากเลยค่ะ ชื่อว่าร้าน Toy Cafe and Bistro นะคะ ก็คือติดกับร้าน Mister กระเพราที่ร้านนี้จะมี สอง แบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ ร้านที่เป็นในส่วนของโซน cafe นะคะ ก็จะประดับตกแต่งทั้งร้านด้วยโมเดลการ์ตูนทั้งร้านเลยนะคะ มีกิมมิกน่ารักน่ารักให้เพื่อนๆมีมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดทานหวานเสร็จแล้วนะคะ เราก็มีอาหารคาวค่ะกะเพราที่เนี่ยเขาจะเสิร์ฟใส่มาในกระด้งเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเวลาว่างก็แนะนำมาเช็คอินที่ร้านนี้กันค่ะ
ส่วนของทานเล่นก็จะมีวาฟเฟิลนะครับนี่เรากำลังทานกำลังทำอยู่แล้วนะครับ กำลังย่างอยู่พอดี ครับผมเบื้องต้นเราก็จะมี ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกมากมายนะครับ ในร้านเราให้เลือกสรรครับผม
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere.
Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some ducks, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
ท่านใดที่สนใจนะครับ รวมถึงต้องการมาดูในส่วนของของเล่นชนิดต่างๆ รวมถึงอาหารเครื่องดื่มก็ยินดี แล้วก็เรียนเชิญที่ร้าน Toys Cafe and Bistro นะครับ อยู่นวมินทร์เจ็ดสิบสอง ซึ่งสามารถ search ใน Google นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Map หรือในส่วนของ Map จากทาง iOS เลยทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราจะมีในส่วนของลงแล้วก็ปักหมุดได้ ตามตำแหน่งที่ลูกค้าอยู่แล้วก็สามารถ search มาได้ตามเส้นทางเลยครับผม ขอบคุณมากครับ